ไป ออสการ์
เฮ้ยไม่ใช่มาวินเหรอ
ระวัง
อีตกแล้ว
โอ้ย
ไปเร็วไป ไป
เฮ้ย
โอ้ยออสการ์ ออสการ์
เมื่อไหร่เพื่อนจะมากันวะ เอ้าออสการ์โหนายกว่าจะมาไปเข้าห้องกันดีกว่าเพื่อน
ใครเพื่อนนายวะ
อะไรของมันวะ งุนหงิดแต่เช้าเลย
เอ้าออสการ์มาเร็วมาเร็วนั่งนี้มาเร็วเนี่ยฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยมาเร็ว เนี่ยเมื่อวันก่อนนะไอ้พวกเนี่ยมันยกแก๊งตีกันแล้วพวกผู้ชายมันยกแก๊งอะไปตีใครรู้ปะไปตีกับเด็กใหม่โหมันมากอะตอนนั้นอะเนี่ยถ้าเธออยู่นะต้องสนุกแน่เลย
ฉันก็พอรู้แหละและฉันก็รู้ว่าใครอยู่ฝั่งเด็กใหม่บ้าง ช่างเถอะรุดไม่มีใครอยากอยู่ฝั่งเด็กเก่ากับพวกเราหรอก
อ๋อรู้แล้ว ว่าทำไมไม่เช้าเมิน ก็ไอ้มาวินมันเป็นเพื่อนเก่าเรานี่หว่า จะให้ทำไงได้วะ
ไม่เป็นไรมา ทำการบ้านดีกว่าวันนี้ครูวาสนาให้ส่งงานไม่ใช่หรอ
ไปซะได้ก็ดี
มาครูวาสนาบอกว่าให้ทำข้อนี้จดจำฉันได้เลยฉันจำได้
รุด พอนายพูดถึงมาวินอ่ะฉันรู้สึกไม่ชอบมันทันทีเลย
เออช่างมันเถอะนะไม่ชอบก็ส่วนไม่ชอบแต่ก็อย่าไปทำอะไรเขาแล้วกัน
แกล้งมาวินดีกว่า
เฮ้ย พูดถึงเรื่องมาวินแล้วทำไมวันนี้มาวินไม่มาโรงเรียนวะ ถ่วงมาวินดีกว่า มาวิน ทำไมวันนี้นายไม่มาโรงเรียนวะ ไปต่างจังหวัดเหรอ อ๋อแล้วทำไมไม่บอกอ่ะเออเดี๋ยวบอกครูให้ เฮ้ยมาวินไม่มาซะงั้น
เสียมี วันนี้มาวินมาปะ
มาดิ ทำไมจะไม่มาวะ
ถ้ามันมาแล้วมันอยู่ไหนหรือว่ามันไม่กล้าเข้าห้องวะ
ก็ยังไม่ถึงเวลาเข้าห้องน่าจะอยู่ที่สนามมั้ง
โอเค
แปลกๆนะออสการ์ ฉันว่า ออสการ์ต้องมีแผนอะไรจะทำมาวินแน่เลย
อยู่ที่สนามใช่ปะ ลูกโป่งใส่แป้ง เจอดีแน่
ออสการ์ มีแผนจะแกล้งมาวินจริงๆด้วย แต่มาวินไม่มา แล้วก็จะแกล้งใคร ตามไปดูหน่อยดีกว่า
มาวินอยู่แถวนี้แน่ๆเลย มีคนเดินมาว่ะ ต้องเป็นมาวินแน่ๆเลย เสร็จฉันแน่
ไป ออสการ์
เฮ้ยไม่ใช่มาวินเหรอ
ก็เออดีไม่ใช่โอ้โห ทำอะไรลงไปเนี่ย
ขอโทษอ่ะเรานึกว่ามาวิน
เฮ้ยนี่คิดจะแกล้งมาวินอีกแล้วเหรอ
โหทำไมจะแกล้งมาวินจะเอาคืนให้แต่ตั้นอ่ะจะไม่แค้นเลยไงที่ให้เด็กใหม่มาหยามศักดิ์ศรีอยู่ได้อย่าบอกนะว่านายจะทำตัวเหมือนไอ้หมีอีกคนอ่ะ
โอ้ยออสการ์มันไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยฉันก็แค่แบบจะ
เฮ้ยไม่ฟังแล้วเว้ย
อะไรวะ โดนแกล้งแล้ว มาว่าฉันอีกเออตลกดีเหมือนกัน ไปเช็ดตัวดีกว่า
โอ้ย วันนี้ต้องเอาคืนมาวินให้ได้เลย อะไรอยู่วะ อะไรอะนี่
ฮะ
ช่วยหน่อยดิ
ช่วยอะไรวะ
นันตูด
ฮะอะไรวะอะไรตูด
นันตูดที่ใช้ขึ้นต้นไม้เว้ยอย่าคิดอย่างนั้น
อ๋อเออก็ได้ ขึ้น
ไม่ได้ว่ะ
ว่าแต่นายจะปีนต้นไม้ทำเพื่ออะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
แปลกๆนะ ร้อยวันพันปี ไม่เห็นเคยคิดจะปีนต้นไม้ ตามไปดีกว่า
ให้หมีช่วยทำไมวะรู้อยู่ว่าเป็นศัตรูกัน เฮ้ยลองปีนอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ได้แล้วเว้ย
เสียงใครวะ
ปีได้แล้วเว้ย
เฮ้ย ออสการ์นี่หว่าไปทำอะไรตรงนั้นวะ
ไหนวะเฮ้ยตอนนี้มีรังมดแดงซะด้วยถ้าหมอวินเดินมานะเสร็จฉันแน่
จะแกล้งมาวินใช่ไหมได้ รุดมาพอดีเลย เออ รุด
เอา
พอดีมีอะไรอยากให้ช่วยหน่อย
ช่วยอะไรอ่ะหมี
คือเราทำเงินตกไว้แถวนี้อ่ะ
ทำเงินตกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันหรอก็เงินแกดิ
ก็เราทำเงินตกไว้1,000อ่ะถ้านายหาเจออ่ะฉันให้นายไปเลย
จริงหรอ โห1,000เลยนะเนี่ยได้ให้หาตรงไหนบอกด่วนๆเลย
มันตกอยู่แถวนี้หรือไม่ก็ต้นไม้ตรงนั้นอ่ะ
ตรงไม้ตรงนั้นใช่ไหมโอเครอไปหนึ่งนะ
ต้องเอาเงินเข้าล่อสินะ
เอาออสการ์ขึ้นไปทำไมตรงนั้นเนี่ย
อ๋อฉันกะว่าจะเก็บมะม่วงอ่ะ
มะม่วงอะไรนี่มันต้นมะขาม โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไรก้า
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
อยากจะแกล้งมากใช่ไหม งั้นก็แกล้งรุดไปเลย
จะตกแล้วจะตกแล้ว
เฮ้ยก้าระวัง
เฮ้ยจะตกต้นไม้แล้ว
ระวัง
จะตกแล้ว
เฮ้ยตกต้นไม้แล้วโอ้โหสะใจว่ะ
ออสการ์โห ลงดีๆสิเนี่ยนี่ก็โดนเหมือนกันเลยโออสการ์นี่แกทำฉันเจ็บรอบที่2แล้วนะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจทำนี่หว่าโถ่ย
ดูสิยังจะอยากแกล้งอยู่ไหม
เจ็บตัวฟรีเลย
เฮ้ยวันนี้นายดูอารมณ์เสียทั้งวันเลยนะ
ก็เออดิแก้แค้นมาวินไม่ได้
เฮ้ยอะไรนะ
เปล่า
ถ้านายอยากแกล้งมาวินอ่ะเดี๋ยวช่วยปะ
พูดจริงดิ
เออดิ
ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันหรอ
ก็แล้วแต่นายไม่เชื่อก็แล้วแต่
เออก็ได้
นู่นไงมาวินอยู่ที่ล็อกเกอร์ รีบไปจัดการมันเลย
ใช่เหรอวะ
เออใช่อย่ามัวพูดมากอยู่ไปเลยไป
มันใช่เหรอ
ใช่รีบไปเถอะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ใช่เหรอ
เออสิไปเร็วไป ไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยออสการ์อีกแล้วเนี่ย
ทำไมตั้งใจให้มีมันผลักมา
สมหน้า
โอ้ยก้านี่มันหลายรอบแล้วนะ
เออเราขอโทษเราไปก่อนนะ
โอ้ยวันนี้ก้าวขาไหนออกจากบ้านเพราะวันนี้ สวยชะมัด โอ้ย ได้ยินเสียงจิ้งจกดังด้วย โอ้โห นี่มันรังร้ายเหรอเนี่ย
โอ้ยเว้ย โดนด่าฟรีเลย ว่าแต่มามันหายไปไหนวะวันนี้ หรือว่ามันจะไม่มาเรียนวะ
มาดิ
อะไรอยู่ไหนอะไรมา
ก็มาวินไงมันมาโรงเรียนนั่นแหละ แต่มันกลัวนายไงมันรู้ว่านายจะแกล้ง
หรือว่านายบอกมัน
ไม่ได้บอกเฮ้ยไม่รู้ด้วยซ้ำ เออ แล้วเมื่อกี้เราขอโทษนั่นเราคิดว่าไอ้รุดอะเป็นมาวิน แต่ครั้งเนี้ยไม่พลาดแน่
ว่าแต่รอบนี้ใช้วิธีอะไร
นี่ น้ำหมึกล่องหน
เอาให้มันดื่มเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เอาไปสาดเสื้อมันดิ
แล้วมันจะเลิกไหมอ่ะ
ก็เลยอยู่แล้วไง
ดีเลยฉันจะเอาน้ำหมึกเนี่ยไปลาดมัน
คุยกับใครวะ
เออน่าไม่ต้องยุ่งนะ นายบอกฉันด้วยนะว่ามันมาเมื่อไหร่
ได้้
ออสการ์ อีกแล้วนะออสการ์
ฉันขอโทษ
โหยดูเนี่ยเสื้อฉันเลอะหมดเลย
ได้ออสการ์เดี๋ยวเอาคืนบ้าง
นี่ไง นี่
สมหน้าเป็นไงล่ะจะแกล้งคนอื่น ไปดีกว่า
ใครมาแอบดู
ยังไม่จบหรอก เอ้า ทำไมมันไม่มีสีน้ำหมึกแล้วอ่ะ
ร้อนมาบอกว่ามันคือน้ำหมึกร่องหน
เอ้าน้ำหมึกล่องหนเหรอ
ฉันไม่รู้นี่ ขอโทษก็แล้วกัน ก็ถอยแรงไปหน่อยไม่เป็นไรหรอก
แรงไปหน่อยเหรอดูสภาพฉันก่อนดิ